เราอยู่จังหวัดอะไรกัน เราอยู่อบตอะไรคะ
ทุ่งควายกิน
เรามาทำอะไรกันคะ
มาช่วยคนให้พ้นโรคภัย
อยู่ระยองดีไหม
อยู่ระยองดี
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
วันนี้ที่เรามาดูเนี่ยต้องเรียนว่ากองทุนนี้ไม่ใช่เพียงแค่ดูแลในแง่สุขภาพ หรืออุปกรณ์ ที่ช่วยเหลือผู้พิการอย่างเดียว แต่ว่าได้ดูในเรื่องของสภาพแวดล้อมการความเป็นอยู่ แล้วก็ได้ใช้เงินกองทุนนี้ช่วยปรับสภาพความเป็นอยู่ให้เหมาะ ต้องเรียนนะครับผู้ที่เราไปดูเนี่ยผู้ที่มีปัญหาตรงนี้หากเราให้แค่อุปกรณ์อย่างเดียวเนี่ยจริงๆท่านอาจจะดำรงชีวิตอยู่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าสภาพบ้านถ้าเราดูจากรูปเนี่ยจะเห็นว่าไม่เหมาะกับการที่จะดำรงชีวิต ดังนั้นก็มีหน่วยงานที่ลงมาดูมาช่วยกันดู แล้วก็ออกแบบในการที่จะปรับปรุงสภาพ ให้มีความมั่นคงแข็งแรงเหมาะสมกับการดำรงชีวิต ซึ่งนี้เป็นการทำงานแบบบูรณาการนะครับ ไม่ใช่เพียงหน่วยใดหน่วยหนึ่ง สปช.คงไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นส่วนสำคัญ แต่ผมคิดว่าส่วนสำคัญที่สุดคือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เจ้าหน้าที่ในทุกระดับนะครับ ที่ลงมาช่วยกันรพสต.โรงพยาบาล แล้วก็ท้องถิ่นต่างๆ ที่ลงมาช่วยกัน วันนี้เรามาเห็นสภาพความเป็นจริง เราคิดว่าเราก็จะมีการขยาย กองทุนตรงนี้ไปส่วนท้องถิ่นอื่นๆต่อไปให้ครอบคลุมทั่วประเทศครับผม
ค่ะ ตอนนี้ดำเนินมาได้จากทั้งหมด 100% เนี่ยได้หลายเปอร์เซ็นต์แล้วไหมคะ
ตอนนี้เนี่ยจังหวัด ที่เข้าร่วมโครงการในลักษณะนี้มี 58 จังหวัด เราก็อยากจะขออนุญาตเชิญชวนนะฮะ องค์กรปกครองส่วนจังหวัดท้องถิ่นต่างๆ ที่มีความสนใจที่จะร่วมมือกันทำในนี้ เพราะผมเชื่อว่าทุกพื้นที่มีปัญหาอย่างนี้หมด ที่จะมีผู้พิการผู้ต้องติดบ้านติดเตียง แล้วก็มีปัญหาทั้งในเรื่องของสภาพความเป็นอยู่ หรือว่าอุปกรณ์การดูแลรักษานะครับ แล้วก็ถ้าหาก ทุกพื้นที่มีกลไกตรงนี้ก็เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนนะครับในพื้นที่มากขึ้นครับ จริงๆตรงนี้หลักๆเนี่ยเป็นเรื่องของการร่วมกันทำงานระหว่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกับสปสช.ส่วนกลไกซึ่งการได้มาซึ่งอุปกรณ์ การได้มาซึ่งการปรับสภาพพื้นที่ก็จะมีภาคเอกชนที่ส่วนของท้องถิ่นจะได้ไปขอความร่วมมือในการมาปรับปรุงต่างๆนะครับ ก็เชื่อว่าที่เราเห็นอีกอันหนึ่งก็คือการทำงานด้วยท้องถิ่นเนี่ยท่านจะใกล้ชิดกับปัญหาของประชาชนมากกว่า เราอยู่ส่วนกลางเรามาดูเนี่ยเราจะไม่เห็นปัญหาชัดเจนดังนั้น วันนี้ที่เรามาเห็นก็คือเกิดความมั่นใจนะครับ ว่าสิ่งที่เราได้พยายามทำเนี่ยได้เกิดมรรคผลต่อพี่น้องประชาชนจริงๆนะครับครับ
ครับก็ความยากง่ายก็ถือว่าง่ายครับ ง่ายในการเพราะว่าเรามีเครือข่ายมีทีมงานนะครับ แล้วก็รพ.สต.เอง แล้วก็ผู้นำท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งข้อดีก็คือว่า เรามีความ สนิทชิดเชื้อกันแล้วก็สามารถที่จะเข้าไปรู้ลึกถึงปัญหา ในสภาพความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน ที่สมควรจะได้รับการปรับปรุง ซึ่งก็ได้รับความกรุณา <coughs> จาก หลายๆหน่วยงานนะครับโดยเฉพาะ ทางอบจ.เอง ก็ได้ให้ความกรุณามา เราก็หวังว่าสิ่งต่างเหล่านี้เนี่ย จะสามารถ ทำให้องค์กรท้องถิ่นเล็กๆอย่างอบต.เนี่ยนะครับที่จะขับเคลื่อน นำพาความสุข โดยผ่าน คณะท่าน หรือหน่วยสปสช.อบจ.นะครับกองทุนฟื้นฟูเนี่ย เพื่อที่จะเกิด ภาพ แล้วก็เกิดประสิทธิภาพ ประสิทธิผลทำให้ชีวิตของคนในตำบลดีขึ้น ก็นับว่าตำบลผมโชคดีนะครับเพราะว่าได้รับโครงการนี้ได้รับมาต่อเนื่องประมาณ10 ปีแล้ว นะครับแล้วก็ได้รับการกรุณาจากทุกๆหน่วย แล้วก็ เราก็ภูมิใจครับ ที่วันนี้ ทางสปสช.เองหรือว่าทางอบจ.ซึ่งเป็นกองทุนฟื้นฟูเนี่ย ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นพี่เลี้ยงหลัก นะฮะก็เป็นนางฟ้าของชาวบ้านเป็น หลายๆอย่างของชาวบ้านที่ เพราะลำพังงบประมาณของอบต.เองนั้นท้องถิ่นเองนะที่จะมาลงการดูแลเนี่ย มันก็จะไปส่วนหนึ่งก็ต้องไปเป็นโครงสร้างพื้นฐานนะครับ แต่นโยบายของผมและก็สมาชิก พร้อมทั้งผู้นำท้องถิ่นในตำบลเนี้ยนะครับเราก็ จะพยายามขับเคลื่อน โครงสร้างพื้นฐานไปให้ได้ดีแล้วบวกกับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น นะครับ ก็ได้ มาจากสมาชิกความร่วมมือสมาชิกอบต.เองกำนันผู้ใหญ่บ้าน <coughs> ยังมีอพม.นะครับอสม.ซึ่งเป็นเสมือนทีมงานหลักนะครับ เราก็หวังว่า ทางสปสช.ก็จะได้อนุมัติงบมาให้ทาง อบจ.ก็จะได้ลงกระจายมาสู่ท้องถิ่นเล็กๆต่อไป นะครับวันนี้ก็ถือว่า เป็นเกียรติอย่างยิ่งแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของตำบลทุ่งกินนะครับ ที่ณท่าน ซึ่งดูแลเกี่ยวกับสปสช.โดยตรง ซึ่งเป็นผู้ที่อนุมัติงบต่างๆเนี่ย ก็ตะกี้เท่าที่ได้นั่งฟังดูท่านงบเหลือครับ นะครับก็หวังว่าก็คงจะได้มาดูแลพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดระยอง โดยเฉพาะชาวอำเภอแกลง
คือตอนเมื่อก่อนที่ยังไม่ได้ซ่อมอ่ะมันพื้นข้างล่างมันผุค่ะ และไอ้ที่เป็นเขาเรียกว่าคานตลอดมันก็
โอ้
มันผุ
อืม
มันจะอาจจะหล่นมาแล้วก็ได้นะ
อืม
นี่เขามาดูก็เห็นว่ามีคนแก่เขาก็กลัวจะหล่น
อืม
เพราะว่าเขาเดินขึ้นเดินลง
อืม
แล้วก็เลยมาดูแล้วก็ผู้ใหญ่ก็ว่าเดี๋ยว เอางบมาซ่อมแซมให้นะ แล้วก็เอาข่อยมาถ่ายมาสำรวจหลายรอบเหมือนกันนะกว่าจะได้ทำค่ะ
อืมเป็นไงบ้าง
แต่พอทำก็ดีขึ้น
อืม
คือการเดินอ่ะ มันก็มั่นใจขึ้นเพราะข้างล่างเป็นทางเหล็ก
อืม
ธรรมดาเป็นทางไม้อ่ะ
อืม
แล้วพื้นมันก็เป็นหลุมเป็นหล่อง เขาก็เปลี่ยนให้หมด
ค่ะทุกวันนี้แล้วคุณยายเนี่ยมีโรคยังไงแล้วก็แกแบบเดินเหินได้แกจะสุขภาพดีขึ้นไหมคะ
เขาเดินได้แต่ว่าก็เดินไกลไม่ได้ความชราเป็นเหตุไม่ได้เป็นอะไรมากก็เป็นแค่เบาหวาน
อืม
แล้วก็ความดัน แล้วไขมันแต่มันไม่เยอะค่ะมันขึ้นมาเยอะ ติดนิดหน่อย
ค่ะ
คือแกอายุค่อนข้างจะมากแล้ว
จะ 83นะคะ
เออ แกก็ได้เดินนะ
83 84แล้วมั้ง
เริ่มเข้าค่ะเริ่มเข้า
อืม
แกก็ได้เดินออกมาลงบันไดมาดูสวนดูอะไรได้
เขาก็เดินได้นะแต่ว่าไปไกลไม่ได้เพราะว่ามันเป็นปัญหาต้องข้อเข่า
อืม
เวลาเดินนานๆบางทีมันเกิดอาการเรียกมันแป๊บอ่ะ ก็ดี
รู้สึกยังไงบ้างคะอยากให้พูดถึงความรู้สึกอะที่ทางสปสชแล้วก็ทางอบตเนี่ยมาเอางบตรงเนี้ยมาทำให้เราอะค่ะ
ก็ดีค่ะดีใจเพราะว่า คือเขายังเห็นมองเห็นประชาชนยัง อยู่ส่วนลึกๆอย่างเราใช่ไหม เพราะถ้าเราจะไปเดินหาเองอ่ะเขาไม่เดินอ่ะ <laughs> แต่เขามาถึงเรามาเสนอให้เราไง เราก็รับไปค่ะ เพราะว่ารายได้มันเป็นแค่ อย่างเป็นสวนมะพร้าวมันเหมือนสวนทุเรียนเพราะว่าตอนนี้มะพร้าวก็ขายไม่ค่อยออกค่ะเพราะว่าราคามันตก เนี่ยมันเริ่มงอกแล้วเนี่ยซื้อหากว่างอกอ่ะเราคือขายไม่ได้เลยมันเสียไปเลย
อยากฝากขอบคุณอะไรบ้างไหมคะกับในหน่วยงานของสปสชแล้วก็อบตค่ะ
ก็ขอบคุณค่ะฝากขอบคุณนั่นสิด้วยว่า เรามีคนแก่นะเราก็ต้องห่วงว่ากลัวเขาจะเดินล้ม แต่เนี่ยเขาก็บ่นกันนะว่ามันไอ้ที่ของจับมันจับยากมันลื่น
อ๋อ
ตรงล่างมันลื่น ก็อยากจะซื้อไอ้เหล็กมาทำให้มัน
กันตกมาจับไว้จับหน่อยนะ
จ้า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 เพราะเวลาจับมันลื่นจ้ะมันลื่น
มีราวสแตนเลส ก็เดี๋ยวก็จะมาช่วยกันดูอีก
จ้า
นะ ขยับเพิ่มเติมดูแลกันได้ตรงไหนอีก
จ้า เพราะว่าแม่เขายังแข็งแรงอยู่แต่ว่าเขามีปัญหาแค่ว่าเขาเท่านั้นเนี่ย
จ้ะ
อยากจะเชิญชวนพี่น้อง ทุกคนมาช่วยมาเที่ยวจังหวัดระยองมากินผลไม้
ผลไม้อร่อยนะมี มีเงาะมีทุเรียน มาลองกองอะไรมีทุกอย่าง ขอให้มา ชิมมากินกันดูได้เลยครับ
อยากจะมาไปไม่ถูกมาที่นี่ก็ได้ครับเดี๋ยวเราจะพาไปกินผลไม้ของดีจังหวัดระยองครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ
ช่วงนี้เป็นช่วงผลไม้บ้านเรา เรียนเชิญพี่น้องประชาชนทั่วโลกพี่น้องประชาชนทั่วโลก มากินผลไม้บ้านเรามีทุเรียนมังคุดละมุดลำไยแต่ลำไยเนี่ยเราสั่งจากนอกมาเนาะแต่ลำไยเนี่ยเราสั่งจากนอกมาเนาะ แต่ว่าบ้านเราจริงๆเนี่ยทุเรียนอร่อยและถ้ามาเนี่ยให้มาทุ่งไว้กินนะคะทุเรียนดีมากเนื้อดีเนื้อสวยถ้ามาก็มาบ้านผู้ใหญ่เลยนะเนี่ยเรียกผู้ใหญ่แสบ คนที่ใจโตใจปั้มมาได้เลยยินดีต้อนรับค่ะ
อร่อยมากเลย อันนี้หนูไม่ได้ทานเองนะคะ แต่ว่าซื้อฝากคนที่บ้านค่ะ อันนี้ ที่เขาขายราคาอยู่ที่กิโลละ140 บาทค่ะชั่งก่อนปลอกนะคะ1กิโล7ขีดทายเลยค่ะว่าเท่าไหร่ปอกออกมาแล้วคุ้มมากเลยค่ะ7ขีดนะคะ ใครที่ผ่านมาที่ระยองอำเภอแกลงนะคะ มาซื้อได้นะคะ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง